สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎนะคะ มาแล้วกับคลิปความรักของคุณนะคะ มาดูซิว่าความรักของชาวกรกฎนั้นระยะนี้นะคะ จะเป็นพลังงานแบบไหน มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็แนวโน้มเป็นยังไงนะคะ ความสัมพันธ์คุณนั้นจะดีขึ้นหรือเปล่าหลังจากที่ระหองระแหงกันมา หรือว่าสถานะไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาส่องถึงความคิดความรู้สึกของคนที่คุณคบหาดูใจอยู่นะคะว่า เขาเป็นยังไงบ้าง คนนี้จะเป็นเนื้อคู่คุณไหม จะเป็นคนที่ใช่ เขาจะจริงจังจริงใจกับคุณหรือเปล่าด้วยนะคะ สำหรับชาวกรกฎนะ จะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายน ถึงวันที่ 23 กรกฎาคม การแบ่งวันที่ของแม่หมอนะคะ ก็เป็นการแบ่งแบบสหตะวันตกนะ คือไม่ตรงกับของไทยนะคะ รับชมของช่องไหน ก็ยึดตามหลักของช่องนั้น แต่ละช่องแบ่งวันที่ไม่เหมือนกันนั่นเอง การเปิดพลังงานไพ่ก็เป็นแบบภาพรวมเท่านั้นนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องพิจารณาดูนะว่าพลังงานของเราตรงกับจุดไหนที่แม่หมอได้กล่าวมาบ้างอะไรทำนองนั้นนะคะ แล้วก็ ส่วนท่านใดสนใจที่จะดูดวงของเราตรงๆเลยก็แอดไลน์กันเข้ามาได้แม่หมอได้ให้ ID ไลน์ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ มา ภาพรวมไปก่อนนะ ไพ่หลักของ ความสัมพันธ์คุณนะคะ ได้ไพ่7ถ้วย เอ้ย ขอโทษที 8 ถ้วยนะคะ หมายความว่าจะมีการได้ห่างๆกันไกลๆกันหรือ คือไม่ค่อยได้เจอกัน อาจจะด้วยเรื่องงานสำหรับบางท่านนะ หรือว่าในบางท่านก็เจอในเรื่องของการเดินทางก็มีด้วย หรืออีกหนึ่งกรณีนะคะ เขาและคุณนั้นเหมือนกับว่ามีเรื่องที่ผิดใจกัน ไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันก็ได้นะคะ มีบางอย่างที่ คุณนั้นเหมือนกับว่าถูกแฟนคุณโกรธเอาอะค่ะ เป็นในเรื่องของความหึงหวงก็มีด้วยนะ หรือชาวกรกฎช่วงนี้นะคะ เหมือนกับว่ามีใครเข้ามาใกล้คุณ เขารู้สึกไม่โอเคอะค่ะ รู้สึกหึงคุณ ไม่ว่าจาก คนที่ทำงานหรือว่าเป็นเพื่อนคุณก็ได้ เป็นคนที่คุณรู้จัก หรือในบางกรณีก็เป็นแฟนเก่าที่กลายมาเป็นเพื่อน ใครก็ได้ที่เข้าใกล้คุณเขาก็หึงไปหมดนะคะ ระยะนี้นะคะ แฟนคุณค่อนข้างที่จะขี้หึงเป็นพิเศษ ค่อนข้างที่จะ โกรธง่ายโมโหง่าย ฉุนเฉียวอะไรทำนองนั้นนะคะ ทีนี้สำหรับท่านที่ถามหาความชัดเจนนะคะ คู่รักใหม่ก็ตามหรือว่าคบกันนานแล้วแต่ความชัดเจนนั้นไม่เคยเกิดขึ้นสักที เหมือนกับว่า มีไหมนะคะ จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังไม่ 100% อาจจะเปิดเผยให้กับคนใกล้ชิดคนที่สนิทได้รับรู้เท่านั้น หรือว่าคนที่ทำงาน แต่ก็ยังไม่ใช่การที่จะพาไปเจอพ่อแม่ก็ได้ด้วยนะคะ รู้จักกันแค่เป็น เพื่อนในวงเพื่อนเท่านั้นนะคะ แต่ไม่ใช่การเปิดตัวกับผู้ใหญ่ คือจะมีชาวราศี กันราศีตุลนะคะ ราศีกรกฎ มังกรก็มาด้วยมีนก็มาด้วยนะคะ คนที่คุณดีลอยู่นั้น ถ้าไม่มีราศีตามที่แม่หมอพูด ก็ตามหน้า ไพ่เลยนะคะ พลังงานตามนี้เลย มีไพ่เนื้อคู่ขึ้น คนนี้นะคะ เป็นเนื้อคู่คนแล้ว และก็จะเป็นคนที่คบกันได้นานๆด้วย แต่ในช่วงนี้นะคะ จะมีความระแวงความไม่ไว้ใจการที่คุณถูกเขาโกรธ รักนะ เพราะรักนี่แหละจึงหึงขนาดนี้ จึงหวงขนาดนี้ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่นะ โกรธ หึงแรง โมโหแรง อะไรทำนองนั้น ค่อนข้างที่จะดุนะ แฟนคุณ มาดูซิว่า โกรธแล้วไม่คุยกัน โกรธแล้วไม่มาหามาเจอนี่สินะ ทำตัวเฉยชาเย็นชานะคะ มาดูซิว่าแม่หมอจะถามให้ จะเป็นยังไงบ้างสำหรับท่านที่กำลังระหองระแหงกันเนี่ยนะคะ เดี๋ยวก็ดีขึ้นนี่นะ ชาวกรกฎนะคะ มีไพ่3ถ้วย จะได้เจอกันกับเขา เขาจะมาหาคุณนะคะ หรือว่าจะคุยกันดีขึ้น จะมีการรอมชอมกัน หรือว่าจะหายโกรธ เขาหรือคุณนะคะ จะมีการที่มาง้อน่ะ แต่แม่หมอก็บอกไม่ได้นะว่า ฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายที่ไปง้อ ลักษณะเหมือนกับว่า ฝ่ายไหนที่ผิด หรือว่าฝ่ายไหนที่ รู้ตัวว่าทำไม่ดีกับเขา ก็จะเป็นฝ่ายที่เข้าไปง้อนะคะ ดูแล้วนะคะ ไพ่ฝั่งง้อเนี่ยจะเป็นฝั่งเขาซะมากกว่า เขาง้อคุณ เขาสนใจคุณนะคะ แล้วคนนี้น่ะ เขา ในบางกรณีนะ เหมือนเขาอยากจะมีลูกไหม ท่านที่เป็นครอบครัวกันนานแล้ว หรือว่า อยู่กินกันแต่ยังไม่ได้แต่ง เขาอยากจะมีลูกนี่นา คนนี้เป็นเนื้อคู่คุณนะ ชาวกรกฎ แต่ปัญหาก็ยังเยอะอยู่นะ ติดหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงาน หรือว่าเรื่องเวลาด้วยนะคะ อยากจะมีแต่ก็ยังมีไม่ได้เนาะ หรืออีกหนึ่งกรณีนะคะ เขาคิดว่าอยากจะมีลูกกับคุณ เพราะว่าจะได้ครอบครองตัวคุณ คุณจะไม่ได้ไปไหนอะไรทำนองนั้น จะได้เลิกเจ้าชู้สักที จะได้เลิกมีคนมาชอบคุณสักทีนะคะ สำหรับท่านที่เป็นรักใหม่แม่หมอจะดูว่าเป็นยังไงบ้าง ขอเปิดไพ่นะคะสำหรับท่านที่คู่รักใหม่มาดูซิว่าเขา ที่เข้ามาใหม่นะคะเป็นยังไงบ้าง ให้พลังงานแบบไหนกับชาวกรกฎ อยู่ห่างกันเนาะช่วงนี้นะคะอยู่ในช่วงของการเรียนรู้นิสัยซึ่งกันและกันดีกว่านะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็ดีด้วยช้าๆแต่มั่นคงนะคะ มีความสุขดีแล้วก็คุณและเขาจะมีเคมีที่ตรงกันมีการช่วยเหลือนะคะการดูแลเอาใจใส่คุณขาดตกบกพร่องตรงไหนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องการงานหรือเป็นการ ช่วยเคลียร์ปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่คุณมีปัญหาเขาจะช่วยคุณนั่นเองนะคะ การให้คำปรึกษาก็ได้ด้วย ช่วยคุณคิดช่วยคุณหาทางออกกับ ชีวิตคุณได้คนนี้พึ่งพาอาศัยได้นะชาวกรกฎ จริงจังนะคะ แต่เสียอย่างเดียวคือเป็นคนที่ เจ้าอารมณ์ขี้หึงเกินไป <laughs> อะไรทำนองนั้น ก็เพราะรักแหละจึงหึงนะคะ ขี้น้อยใจเก่งด้วยเอาละนะคะเจอคนที่ขี้น้อยใจแล้วถ้าคนที่คุณคบหาอยู่เป็นผู้ชายนะคะ เขาก็เป็นคนที่ถึงแม้ว่า ตัวเป็นชายแต่ก็ ยังไงล่ะเป็นทหารเป็นตำรวจแต่พออยู่กับคุณน่ะเขามักจะน้อยใจคุณเสมอๆเอ๊ะแปลกแฮะ <laughs> ทหารตำรวจชาวต่างชาติเด่นนะคะ หน้าตานี่เคร่งขรึมเชียว แต่พออยู่กับแฟนนี่ขี้น้อยใจเก่งๆนะคะ ประมาณนั้น ยังไงต่อนะคะ เพราะว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาคุณคือคนที่ดีที่สุดคนที่เขาอยากจะได้มาเป็นแฟนเป็นแม่ของลูกเป็นภรรยาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขา เขาจริงจังแล้วก็มั่นคงกับคุณมากๆอยากที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมีลูกด้วยกันนะคะและ ในบางกรณีบางคู่คนนี้นะคะ เขาเป็นเนื้อคู่คุณ ไพ่เนื้อคู่ขึ้นนะชาวกรกฎ ใช่แล้วล่ะคนนี้นะคะยังไงก็ไม่แคล้วแน่ๆท่านที่รอคอยการตั้งครรภ์นะคะหรือว่าอยากที่จะมีลูกคุณก็จะได้ สมหวังละคราวนี้นะคะส่วนท่านที่ไม่พร้อมก็ป้องกันดีๆนะคะ จะมีข่าวดีเรื่องการมีบุตรมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ โอเค จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ ชาวกรกฎหลังจากที่คุณได้มีความวุ่นวายกับเรื่องราวความรักหรือว่าผ่านการงอนกันระหองระแหงกัน แต่เป็นการงอนที่ไม่ได้ทะเลาะกันนะ งอนแล้วต่างคนต่างอยู่ แล้วก็ทำหน้าบึ้งใส่เท่านั้นเองนะคะ ไม่มีการที่ ทะเลาะแบบรุนแรงนะคะ หน้าบูดใส่กันเฉยๆเท่านั้น เดี๋ยวก็จะคุยกันดีขึ้นนะคะ โอเคนะคะ ค่อนข้างที่จะดี ค่อนข้างที่จะเป็นไพ่ที่ ภาพรวมออกมาดีมากๆนะคะ จะมีการ ที่คุณได้รับการดูแลเอาใจใส่มากยิ่งขึ้นจากคนรักของคุณนั่นเองนะคะ นะ ประมาณนี้นะคะ กับเรื่องราวความรักของชาวกรกฎ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปที่แม่หมอทำ ก็กรุณากด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม ส่วนท่านใดสนใจที่จะดูดวงของเราตรงๆเลยนะคะ ก็แอดไลน์เข้ามาได้ แม่หมอได้ให้ ID ไลน์ที่ใต้คลิปเข้ามาส่องถึงเขาว่าคนนี้เป็นเนื้อคู่เราไหม จะคบกันได้นานๆไหม เขาจริงจังจริงใจกับคุณหรือเปล่าด้วยนะคะ อันนี้ก็จะสามารถส่องถึงความคิดความรู้สึกของคู่รักของคุณด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ